เรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะคุณผู้ชม เด็กๆเนี่ยมักจะเห็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนี่แหละทำอะไรทำตาม กินอะไรกินตาม เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้เด็กๆเนี่ยสุขภาพดีบางทีเราอาจจะต้องปรับพฤติกรรมการกินตั้งแต่ตัวคุณพ่อคุณแม่เองเลยนะคะเพราะว่าเรื่องของการที่เด็กติดหวานเนี่ยบางทีก็มาจากคุณพ่อคุณแม่นี่แหละนะคะถ้าเราปรับได้ลูกเราก็จะปรับตามนะคะแล้วมันมีผลเสียยังไงถ้าเด็กติดหวานมากเกินไปติดตามพร้อมกันในเชื่อหมอค่ะ
เชื่อหมอ
น่ารักจ้ำม่ำจังเลยลูกสาวฉัน หน้าฟัดสุด
ไหนลูกสาวใครคะดูสิอุ๊ยจำมากจริงๆด้วยแม่ เออแต่ว่าน้องเขาตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่อะคะหนูรู้สึกว่าเหมือนน้องจะอวบไปนิดนึงไหมคะ
ๆไม่หรอกเด็กๆก็อย่างนี้แหละกินขนมปังเฟรนช์ฟรายของหวานคล้ายๆหมามีกินนั่นแหละแม่กินอะไรลูกก็กินอย่างนั้น
อืมแสดงว่าชอบกินของหวานใช่ไหม
นิดหน่อยนิดหน่อย
แต่หนูว่าถ้าเกิดว่าน้องอ้วนเกินไปอ่ะอวบเกินไปอาจจะไม่ค่อยดีกับสุขภาพนะคะ
จริงเหรอ
มันอาจจะเริ่มมาจากตัวไลฟ์สไตล์ของครอบครัวที่ว่าเรากินหวานกันมาตลอดจนเคยชินค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกินมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่ากินจนเป็นความเคยชิน หรือการกินไม่เป็นมื้อ ก็จะทำให้มีในเรื่องของขนมหวานน้ำหวานเนี่ยเข้ามากินได้มากขึ้นค่ะ น้ำตาลในเลือดมันจะขึ้นสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะอิ่มนาน มันทำให้ไปกินอาหารมื้อหลักที่เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการเนี่ยค่ะได้น้อยลง
อาหารจำพวกน้ำตาลหากได้รับมากเกินไปจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกาย เป็นสาเหตุของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังตามมาในระยะยาว เช่นโรคอ้วน เบาหวาน ความดันโลหิตสูง รวมถึงฟันผุได้หากไม่ดูแล
แล้วแบบนี้ขนมหวานอะไรที่กินแล้วไม่ดีบ้างคะคุณหมอ
ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานเบเกอรี่ขนมถุง หรือแม้กระทั่งน้ำอย่างอื่นที่ไม่ใช่น้ำอัดลมเนาะน้ำผลไม้ หรือว่าจะเป็นพวกชานมต่างๆที่เดี๋ยวนี้ฮิตมากเลย เราอ่ะควรเลี่ยงการกินหวานให้ได้มากที่สุดค่ะเนาะอย่างเช่นตัวน้ำผลไม้เองจริงๆเด็กต่ำกว่าหนึ่งขวบเนี่ยเราไม่ให้ทานเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอยากให้ชะลอให้ได้นานที่สุดให้ได้น้อยที่สุดแล้วก็ช้าที่สุดถ้าจะกินก็คือจำกัดปริมาณ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกทานอาหารว่างอยากให้เลือกเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็เลี่ยงอาหารหวานเชื่อหมอนะคะ
เชื่อแล้วค่ะคุณหมอเดี๋ยวจะไปร่วมมือกับลูกลดหวานลดโรค
ดีเลยค่ะเริ่มจากการที่ชวนลูกสาวเนี่ยมาทำขนมที่ดีกับสุขภาพก็ได้นะคะ
โอเคเลยค่ะ
เชื่อหมอ
นะคะอ่ะบางทีตอนที่แบบตัวเล็กๆเนี่ยผู้ใหญ่ผู้ปกครองจะรู้สึกว่าอุ้ยจ้ำม่ำน่ารัก
อืม
ค่ะ
น่ากอดอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าลืมนะคะว่ามันอาจจะมีผลกระทบกับเรื่องของสุขภาพได้นะคะ
โอ้โฮ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ตอนแรก ๆ เนี่ยเลี้ยงให้จ้ำม่ำแหละ
อืม
ครับ
พอโตมาสักพักหนึ่งเหมือนตอนนี้ แปดเก้า ขวบอย่างเงี้ย เริ่มแบบว่าเริ่มลดไม่ลง ทีนี้แหละมีปัญหานะคะ
อ๋อ
ก็ต้องไปตรวจเช็คเรื่องค่าลงค่าเลือดอะไรต่างๆนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่บ้านเนี่ยก็ ก็มีปัญหานี้เหมือนกัน ตอนนี้ต้องพบคุณหมอโภชนาการ
อืม
แล้วก็มีการคุมอาหารแล้วล่ะค่ะ
อืม
ครับ
ลดหวานอย่างที่คุณหมอบอกเลย
ใช่
อืม
ค่ะ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ